นี่ครับใสมากเลยนะครับความเหลืองความหมองหายไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งครับนี่นะครับอีกฝั่งเป็นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลนตรงรุ่นนะครับเป็นเลนจากทางร้านที่เปลี่ยนให้นะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Xenonmania นะครับวันนี้ลูกค้าได้นำรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ศูนย์สอง คันนี้นะครับมาให้เราเปลี่ยนเลนนะครับเดี๋ยวไปดูเลนเดิมลูกค้าว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นเลนเดิมลูกค้านะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าจะออกเหลืองๆนะครับแล้วก็มีลายเต็มไปหมดเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งครับนี่นะครับอีกฝั่งเป็นเหมือนกันนะครับจะออกเหลืองๆนะครับแล้วก็มีลายนะครับนี่นะครับก็จะเป็นลายงานะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเลนให้ลูกค้าเสร็จจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเลนให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลนจากทางร้านเรานะครับที่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับนี่นะครับใสมากเลยนะครับความเหลืองความหมองหายไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งครับนี่นะครับอีกฝั่งเป็นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลนตรงรุ่นนะครับเป็นเลนจากทางร้านที่เปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวเราไป test น้ำนะครับว่าน้ำเข้าไหมนะครับนี่นะครับเราจะ test น้ำก่อนส่งรถให้ลูกค้าทุกครั้งเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าน้ำเข้าไหมนะครับน้ำไม่เข้านะครับถ้าน้ำเข้านะครับมันจะขึ้นไอตามขอบขอบด้านล่างนะครับนี่นะครับไม่มีไอขึ้นเลยนะครับไปดูอีกฝั่งครับนี่นะครับอีกฝั่งเป็นเหมือนกันนะครับไม่มีไอน้ำขึ้นเลยนะครับแล้วก็เราก็รับประกันน้ำเข้าคมด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะมาเปลี่ยนเลนนะครับร้านเราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะครับหรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Xenonmania เราได้เลยนะครับ